สวัสดีครับผมก๊อบรถบ้านนะครับ วันนี้จะพามาดูรถนะครับ เป็น ISUZU D-MAX ปี 08.09 นะครับ ตัวนี้เป็น SX เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ราคา 168000 บาทนะครับ ถูกๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายนอกนะครับ สีสันก็ถือว่าต้องมีเก็บงานนะครับ นี่นะครับ แก้มฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ไฟหน้ากันชนนะครับ ถ้าอยากให้สวยก็ตีอาบน้ำเลยนะครับ แต่เก็บไปบางชิ้นได้นะครับ นะครับ งานเก็บก็จะมี ตรงฝาท้ายนะครับ เครื่อง 2005 นะครับ นะครับ สีสันก็ประมาณนี้นะครับ มีเก็บงานนะครับ เราไปดูภายในนะครับ ภายในก็เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ เบาะหลังนะครับ หลังคาก็เรียบร้อยนะครับสะอาดนะครับ เราไปดูไม้นะครับ 203,000 นะครับ แอร์เย็นนะครับ อันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ SX นะครับ เรามาดูขอบประตูนะครับ มีน้ำอยู่ครบนะครับ โอเคนะครับเราไปดูห้องเครื่องนะครับ ครับห้องเครื่องก็มีอินเตอร์นะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ แก้มไม่ขยับนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ เพจเดิมนะครับ แก้ม เก็บงานนะครับ จะมีแก้มแล้วมี ฝาโปร่งท้ายนะครับนี่นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ เครื่องก็มีอินเตอร์มานะครับเทอร์โบเดิมนะครับ โอเคครับฟังเสียงเครื่องนะครับ ฟังเครื่องนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดู ยางกับแม็กนะครับ ยางก็ 70% นะครับ ก็ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ 0873210872 นะครับ เนี่ยผมขอฝากช่อง YouTube นะครับช่องก๊อบรถบ้านนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับเพจก๊อบรถบ้านนะครับฝากกดตามกดถูกใจด้วยนะครับราคานะครับ 168000 บาทนะครับโอเคครับขอบคุณครับ